สวัสดีครับเมียช่างพาทำพามา ติดลูกลอยนะครับ ไฟฟ้านะครับ ครับใครจะติดจะ เป็นวิธีป้องกันปั๊มน้ำนะครับไม่ให้เสียไม่ให้พังไม่ให้ไหม้นะครับเวลาน้ำไม่มีนะ เดี๋ยวช่างก็จะยกตัวใหม่ออกมาให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ขายึดกับตัว ไฟฟ้านะครับ แล้วก็จะมี ลูกลอย สีส้มๆ2ลูกนะครับ ตัวขายึดก็ยึด เดี๋ยวจะยึดให้ดูนะครับไม่ต้องเจาะรูใหญ่นะเจาะรูแค่ เชือก หย่อนลงไปได้ก็พอนะครับ เปิดฝาออก ขันน็อต ตัวหนึ่ง แล้วก็น็อต4ตัวนะครับ ก็ดูภาพไปเรื่อยๆนะครับ นั่นนะครับรูไว้สำหรับเชือกนะครับ ไม่ต้องเจาะรูใหญ่นะครับ แล้วเราก็ตั้งน็อต4ตัวให้ตรง อันดับแรกก่อนจะเจาะรูนะครับให้เรายึดรูน็อต4ขาก่อนนะครับ พอเจาะ ยึดรูแท่นได้4ขาแล้วเราจะเห็นว่าตรงไหนมันเป็นตรงกลางนะครับนั่นแหละครับเราค่อยใช้สว่านเจาะ ตรงกลางสำหรับเอาเชือกหย่อนลงไปนะ ส่วนขาที่เราจะติดก็คือเป็น B1 B2 นะครับ ข้างล่างที่มีน็อตเราจะคลายขึ้นมาขันข้างบนนะครับ เพราะว่า ของเราเราจะใช้เวลา น้ำขาด ให้มัน ตัดนะครับ ส่วน A1 A2 ข้างล่างนะก็คือน้ำเต็มแล้วตัดนะครับถ้าน้ำเต็มปุ๊บมันจะตัด ไว้สำหรับ ตึก4ชั้น5ชั้นนะครับที่มีถังสูงๆเนาะ ถ้าเวลาน้ำมันเต็มได้ระดับปุ๊บ มันก็จะสั่งตัด ส่วนของเราเนี่ยเราจะเป็นน้ำขาดนะครับน้ำประปาไม่ไหลเข้าแล้วน้ำแท้งมันหมดนะพอน้ำแท้งมันหมดได้ระดับลูกลอยที่เราตั้งไว้ มันก็จะสั่งปั๊มหยุดทำงานทันทีนะครับ ซึ่งป้องกันปั๊มไหม้ปั๊ม แห้งนะครับ เป็น B1 B2 นะครับขาข้างบนนะ แล้วก็เชือก ความยาวของเชือกแล้วแต่ถังนะครับบางทีมัน ถ้าเราจะให้น้ำแห้งแล้วมันตัดถ้าเราบอกว่าถังมันสูงเราจะต่ออีกก็ได้นะครับ แต่เท่าที่เขาให้มาก็โอเคนะครับ อย่างที่ทำนี่เป็นหอพักนะครับเป็นหอพักก็จะมีหลายห้องหน่อย ถ้าน้ำประปาไม่ไหลนี่ก็แป๊บเดียวก็ตัดแล้วครับ ถ้ากรณีที่ไม่มีตัวนี้ปกติปั๊ม จะร้อนนะครับมันต้องมีคนเดินมาดูนะครับเดินมาสังเกตว่า น้ำไม่ไหลแล้วเราก็ต้องชักปลั๊กปั๊มน้ำออกนะครับไม่งั้นปั๊มพังนะ แต่ถ้าเรามีตัวนี้เราไม่ต้องชักนะครับไม่ต้องเอา ดึงปลั๊กดึงอะไรออกนะถ้าน้ำแห้งปุ๊บ มันจะตัด น้ำเหลือน้อยมันจะตัดเท่าที่ระดับเราตั้งไว้นะ ครับเนี่ยเราก็ให้ดูว่า ติดตั้งอย่างนี้นะครับ พอขันน็อต4ตัวเราก็เจาะ center รูเชือก ครับผมแล้วก็หมุนเข้าไปนะครับอันนี้ตัวใหม่ ทำยังไงถึงจะให้เสมอกันนะครับแล้วก็ ใช้น็อตประมาณ M12 M14 อะไรพวกนี้มาลองนะครับลองไอ้ที่มันต่ำนะฝั่งนึง แค่นั้นนะครับ น็อตตัวเมีย ครับน้ำประปาก็เต็มนะครับตอนนี้น้ำประปาเต็มถัง สำหรับหอพัก บางทีถ้าน้ำไม่ไหลสักประมาณชั่วโมงหนึ่งมันจะ น้ำในแท้งเนี่ยจะไม่พอใช้เลยนะครับถ้าเป็นวันหยุดวันอะไรสำคัญสำคัญนั้นนะครับน้ำที่เขาใช้กันเยอะๆ อันนี้ก็ข้อควรระวังนะครับการทำไฟ ช่างก็ค่อยๆตัดนะเพราะว่าไฟไม่ได้เอาลงนะครับไฟนี้มา จากอีกบ้านหนึ่งนะครับซึ่งว่า เราก็ จะไปเอาไฟลงก็ไม่ได้นะครับซึ่งเราเป็นช่างเราก็ จะทำอย่างนี้มาตลอดนะครับ ซึ่งช่างก็เคยไปทำงานในที่ต่างๆก็ไม่เคยเอาไฟลงนะครับ เพราะว่ามันเป็นการสูญเสียทางด้านธุรกิจนะบางทีบางคนก็เปิดคอมไว้อย่างเงี้ยเราจะไปเอาไฟลงก็ไม่ได้ เราไปทำไฟในเนื้อที่ ที่ใหญ่ๆกว้างๆนะครับเป็น10 ไร่อย่างเงี้ยเราจะไปเอาไฟ เขาลงไปตัดไฟเขาลงก็ไม่ได้ครับต้องทำกันแบบสดๆอย่างเงี้ยเลยนะครับไฟ200ไฟ300ก็ไม่เคยเอาลงนะครับ เจอทุกสถานการณ์นะครับครับผม ถ้าเรารู้ว่าเราไม่ได้เอาไฟลงความระมัดระวังเราจะเป็น 100% นะครับ แต่ถ้าเราคิดว่าเราเอาไฟลงบางทีเราจะไม่ค่อยระมัดระวังนะครับความระมัดระวังก็จะเป็นศูนย์นะครับ ผมเคยโดนไฟดูดเพราะว่า บางทีลืม เส้นเล็กนะครับเอาไฟเส้นใหญ่ลงนะครับไฟเมนลงแต่ลืมไฟสัญญาณนะ มันเส้นเล็กๆนะเรามองไม่เห็นเราก็ไม่ได้ถอด ซึ่งบางตัวก็มีบางตัวก็ไม่มีอย่างเงี้ยถ้าเรารู้ว่ามันมีไฟเราก็ จะได้ระวังนะครับ ครับแต่ว่า ชุดนี้ขออธิบายว่ามันเป็นนิวตันนะครับชุดนี้คือเป็นสายนิวตันที่เราเอามาผ่านหน้าทองขาว ผ่านลูกลอยไฟฟ้าตัวนี้นะครับมันไม่ใช่ไฟ220 โวลต์นะครับ ตัวนี้เป็นผ่านสวิตช์นะครับ สวิตช์ limit นะ เป็นคล้ายๆสายสัญญาณนะครับเป็น neutral สัญญาณ ถ้า น้ำเต็มก็สั่งทำงาน น้ำแห้งก็หยุด ดังนั้น ตัวนี้ ไม่ดูดนะครับ แต่มันยังมีไฟนะ ถ้าสมมติว่าเราเสียบปลั๊ก ไว้นี่มันก็จะ ไฟมันก็จะวิ่ง จากไฟมันก็จะวิ่งมานิวตันนะครับ มันก็จะเป็นไฟมันก็จะดูด แต่ถ้าเราไม่ได้เสียบปลั๊กตัวนี้ก็เป็นนิวตันเฉยๆมันก็ ไม่มีกระแสไฟไม่มีกระแสแอมป์มันก็จะ ไม่ดูดนะครับ ก็ ระมัดระวังนะครับ ทำไฟก็ต้องรู้นะครับ ที่จะเตือนเพราะว่าบางทีถ้าเรา มีสมาธิเราก็จะระมัดระวังมันได้สูงสุดนะครับ แต่ถ้าเรา ขาดสมาธิไปมันก็ อาจเป็นอันตรายได้นะครับ ช่างก็เคยทำแบบนี้เลยครับ ทำรอบแรกความระมัดระวังมันก็สูงนะ รอบสองก็ น้อยลง รอบสามพอยิ่งเวลามันนานไปเราทำอยู่จุดเดิมบ่อยๆนะครับ มันก็จะเริ่มมีความระมัดระวังน้อยลงนะครับ เพราะว่าถ้างานมันยากขึ้นเรา คล้ายกับว่าเรามาทำ แบบแก้ไปแก้มาอย่างเงี้ยบางทีลืมนะครับ อันนี้ก็ทำให้ดูได้นะครับ แต่อย่าทำตามนะครับ เพราะว่าถ้า เราไม่มีความรู้ ไอ้ไฟนี้มันมองไม่เห็นนะครับ ทำให้ดูได้ว่าเรามาติดตัวนี้ ก็ป้องกันไม่ให้ปั๊มน้ำมัน ไหม้ มันแห้ง มันร้อน หลายเจ้านะครับที่ช่างไปทำให้ อย่างเงี้ย หลายคนที่ปั๊มมีปัญหานะครับ พอติดตัวนี้ไปก็ หายเลยนะครับ เงียบเลยนะ เพราะเราไม่รู้ว่าวันดีคืนดี การประปาเขาจะไปซ่อมท่อทำท่อที่ตรงไหนเราก็ไม่รู้นะครับ บางทีเราไม่ได้ติดตามข่าวสารนะ ตัวนี้มันจะ สั่งตัดทันทีที่เขาตัด น้ำประปา มันไหลเข้าไม่ทันนะ น้ำในถังมันแห้ง ปั๊มน้ำเราทำงานตลอดเนี่ยไม่มีใครมาดูนะครับ ตัวนี้ช่วยได้ ไม่แพงนะครับตัวนี้100 กว่าบาท สามารถ save ราคาหลักหลายพันได้นะครับ save อุปกรณ์พวกปั๊มน้ำ บางคนบอกผมไม่มีตัวนี้ก็ไม่เป็นไรปั๊มที่บ้านสบาย สบายครับ มันก็จะสะสมนะครับสะสมอาการ นี่เห็นไหมครับทำอย่างระมัดระวังแต่เหมือนจะระวังนะครับแต่คนดูอาจจะเสียวๆลุ้นๆหน่อยนะครับ จริงๆมีไฟนะครับตัวนี้เป็นไฟนิวตันนะ แต่ช่างนะจะรู้มือนะครับ ทำให้ผู้ชมเสียวไปด้วยนะครับลุ้นไปด้วยนะ อันนี้เขาเรียกว่าเอาประสบการณ์เดิมพันนะครับ ไฟ300ก็เคยทำแล้วนะครับไฟ300ไม่กลัวนะครับ แต่ไม่ค่อยอยากจะไปทำนะครับเพราะว่าถ้าวันไหนที่เรารีบๆสมองเราไม่ค่อยอยู่กับงานมันอันตรายนะครับเราเผลอนิดเดียวคนโน้นโทรมาคนนี้โทรมา งานที่บ้านก็เยอะไม่ค่อยว่างเนี่ยเราจะไม่มีสมาธินะครับ อันตรายครับ ถ้าสมาธิดีๆไฟเท่าไหร่ก็ไม่พลาดนะครับ แต่ถ้าไม่มีสมาธินะ มันจะพลาดง่าย ครับก็ เราก็ต่อเข้า B1 B2 นะครับก็คือ น้ำแห้งตัดนะครับน้ำในถังเนี่ยลดได้ระดับที่เราผูกลูกลอยไว้นะครับลูกลอยกระตุกปุ๊บ คือน้ำมันแห้งนะครับลูกลอยกระตุก มันก็จะสั่งหยุดทันทีนะครับ นี่ลูกลอยนะครับเชือกลูกลอยตอนนี้สั่งปั๊มทำงานนะครับเต็ม พอลูกลอยนี้มันหย่อนลงไปกระตุก ตัว pressure ไฟฟ้าตัวนี้นะครับ ตัว limit ไฟฟ้าตัวนี้นะมันก็จะ สั่งปั๊มหยุดทำงานนะครับ ก็ตัวนี้เราก็คล้ายกับว่า มันก็เป็น ปลั๊กไฟที่เราเสียบเข้าปั๊มนี่แหละครับแต่ว่าเราดึงสายนิวตัน มาแล้วก็มาผ่าน ต่อผ่านสวิตช์ตัวนี้นะครับสวิตช์ลูกลอยนะ นี่นะครับ ก็ ใครที่อยากจะ save นะครับ save หรืออยากจะแก้ปัญหา ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงนะครับนี่แหละครับ ระบบง่ายๆถูกๆนะครับ save วันนี้เมียช่างพาทำก็ สวัสดีนะครับ